สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ ครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เช่นกันนะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะฮะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆพระเครื่องด้วยนะครับผม มารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะ สุสานไตรลักษณ์นะพี่นะ ปีสองห้าหนึ่งหก เก่าๆสวยๆเลยพี่ นะฮะ หลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะฮะ ทองแดงรมดำนะพี่นะ ทองแดงรมดำสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆกันเลยนะ นะฮะ เหรียญสิริมงคลนะ เหรียญสิริมงคลหลวงพ่อเกษมเขมโกสองห้าหนึ่งหก ทองแดงรมดำ เก่าๆสวยๆกันเลยพี่ นะฮะ หลวงพ่อเกษมเขมโก แห่งสุสานไตรลักษณ์นะฮะ ลำปาง เหรียญนี้ผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญปู่จันทร์นะฮะ เหรียญหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพ หลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพนะฮะ ปีสองพันห้าร้อย สวยๆเลยครับผม หลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพ กระไหลทอง สวยๆเก่าๆเลยพี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆนะ ดู เส้นวิ่งเต็มเหรียญเลยนะพี่นะ ดูนะ นี่ฮะ มีเส้นขีดเห็นไหมพี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยครับผม หลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพนะ ผมขอหกร้อยบาทพี่ หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญเสมา หลวงพ่อโสธรวัดโสธรนะ กระไหลทองสวยๆเลยพี่ สองสี่หกศูนย์ก็ไหลทอง นะฮะ สวยๆเดิมๆกันเลยพี่ดูฮะ สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยนะ เบื้องหลังนะ ยันสวยๆคมๆชัดๆกันเลยนะพี่นะนี่ขอบตัดสวยๆเลยพี่คมๆเลย หูยันยานกันเลยนะพี่นะ เหรียญเสมานะฮะสวยๆเลยพี่ หลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามนะผมขอหกร้อยบาทพี่ เอามาเป็นเหรียญอาร์มนะพี่นะเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรนะ เหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวราราม กะไหลทองหูยันยานดูขีดนะ คมชัดกันเลยนะ เก่าๆสวยๆกันเลยพี่ดู นะ ดูชัดๆนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆกันเลยครับเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรารามนะฮะ สองสี่หกศูนย์ เก่าๆเดิมๆกันเลยพี่เก่าๆเดิมๆกันเลย ผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ ขออภัยพี่ขออภัย ต่อมาครับเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สองห้าหนึ่งแปด เก่าๆสวยๆกันเลยพี่ดู ทองแดงลมดำ สองห้าหนึ่งแปดนะฮะกวางชัดๆเลยนะพี่นะดู ต่อโค้ดตัวทอนะครับพี่นะฮะโค้ดตัวทอ ขอบด้านข้าง บล็อกจิกนะฮะยันแปดทิศ หูห่วงปิ้นปิ้นเก่าๆเดิมๆสวยๆกันเลยครับผม หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะผมขอ ห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตพิมพ์ตะขอเบ็ดเนื้อทองแดงสองสี่หกเก้า สวยๆกันเลยพี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยนะฮะนี่ดู เส้นขีด ขอบข้างนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยตะขอเบ็ดหูคอดๆกันเลยนะพี่นะ ทองแดงผิวไฟกันเลยนะพี่นะ นี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตผมขอ หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญละคังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เหรียญละคังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนี่ เราเก่าสวยๆกันเลยพี่ เนื้อทองแดง สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ปีหนึ่งสามนะพี่นะรุ่นพิเศษ ผมวัดช่องแคเก่าๆสวยๆ อ่ะเหรียญนี้ผมขอ หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทต่อมาอีกเหรียญนึงเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมเช่นกันครับ เหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมเช่นกัน นะฮะอันนี้เป็น หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเช่นกันนะมีขีดอยู่ตรงรอเรือนะพี่นะเห็นไหม สวยๆเก่าๆเลยนะนี่น่าจะเป็นเนื้อ อัลปาก้านะพี่นะ สวยๆนี่แต่นี่เป็นพิมพ์สอชอ นะฮะพิมพ์สอชอบล็อกสอชอพิมพ์ชอสั้น เก่าๆสวยๆมีขีดอยู่ใน สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยนะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอันนี้ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรรุ่นสองนะพระอาจารย์ฟั่น อาจารโร รุ่นสองนะวัดบ้านนาหัวช้าง ดูเส้นเสาอากาศนะพี่นะเส้นเสาอากาศขึ้นคมชัดเลยพี่ ดูเนื้อเหรียญนะพี่นะ วิ่งเต็มเหรียญเลยนะพี่เราดู อาจารย์ฟั่นอาจารย์โรกระไลทอง ขอบตัดสวยๆนี่ฮะวัดบ้านนาหัวช้างนะ รุ่นสองสิทธอสร้างถวายปีศูนย์เจ็ดเก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ฮะเอาเก่าสวยๆเลย เราเรามองได้ตาเปล่าจะเห็นชัดเลยนะฮะ เป็นเส้นขนแมวเต็มเลยนะเป็นเส้นเสาอากาศขึ้น ชัดๆเลยพี่ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญอาร์มโล่ใหญ่ พรมสีหน้าหลวงพ่อเฮงฮะ หลวงพ่อเฮงสองสี่เจ็ดสอง เก่าๆสวยๆเลยพี่ นะฮะเก่าๆสวยๆกันเลยพี่ หลังเรียบนะพี่นะนี่ โอ้เชื่อม เหรียญอาร์มโล่ใหญ่หลวงพ่อเฮง นี่ฮะเก่าๆสวยๆเลยพี่นี่เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ เหรียญอาร์มโล่ใหญ่หลวงพ่อเฮงนะพี่นะผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาท ต่อมานะ เป็นเสมาหลังสิงหลวงพ่อหอมวัดชากหมาก เหรียญเสมาหลังสิง หลวงพ่อหอมวัดชากหมากเนื้อทองแดง เหรียญนี้สวยเลยนะพี่นะเหรียญสวยเลยนะ เก่าๆสวยๆเลยพี่ดู จมูกโด่งๆคมชัดกันเลยนะพี่นะ ขอบตัดคมๆเลยพี่ หลังสิ่งนูนๆกันเลยนะ ยันสาม ปีหนึ่งเจ็ดสวยๆหูปิ้นๆ เก่าๆเดิมๆกันเลยพี่ นะครับ นะฮะ สวยๆเลยพี่ผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญปิดตาพังพระการนะวัดท่าแพนะฮะปิดตาพังพระการวัดท่าแพทองแดงลมดำ เก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆนะนูนๆกันเลย นะฮะ ขอบตัดสวยๆครับพี่นะ หลังพระราหู จมูกโด่งๆทุกตนเลยพี่นะพระราหู ดูด้วยตาเปล่ายิ่งคมชัดเลยนะพี่นะนี่ ปิดตาพังพระการวัดท่าแพนะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเสมาหลวงปู่ทวด วัดช้างให้หลังพุทธิมนะพี่นะเสมาปู่ทวดวัดช้างให้หลังหลวงปู่ทิม เก่าๆสวยๆกระไหลทองนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยพี่นี่ หน้าตาหลวงพ่อคมชัดกันเลยนะครับหน้าตาหลวงพ่อคมชัดกันเลย เก่าๆสวยๆแบบนี้นะ ปีสองพันห้าร้อยขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะฮะวัดสแก ปีสามหนึ่งนะกระไหลทองนะเศรษฐีหลวงปู่ดู เหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูวัดสแก นี่ฮะ พระพรหมปัญโย เก่าสวยๆเลยพี่นี่ก็อะไรทองมีตอกตรงนี้นะพี่นะ ถ้าหลังยันคมชัดเลยนะ หูห่วงเป็นปิ้น เป็นสองขอบนะพี่นะเห็นนะขอบในคมชัดเลยพี่ดู เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยเหรียญนี้นะ อ่าดูด้วยตาเปล่าอีกหนึ่งรอบพี่นี่สวยๆเงียบนี้ผมขอเพียงหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญพระแก้วมรกตวัดพระศรีสองสี่เจ็ดห้าบล็อกนอกเจนีวา เหรียญนี้สวยมากเลยนะพี่นะถ้าไปเลี่ยมกรอบทองด้วยนะพี่นะโหคล้องนี่ขึ้นดีจังเลยพี่ เป็นขอบกระบอกนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยบล็อกนอกนะพี่นะ นี่เก่าๆสวยๆเลยบล็อกนอก ก็ไหลทองสวยๆเลยนี่ ผมขอหกร้อยบาทพอพี่หกร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะบล็อกแรกนะสองสี่เก้าสามเนื้อทองแดง แล้วเก่าสวยๆหูคอดๆเลยนะพี่นะนี่โหคอดๆกันเลย หน้าตาคมชัดกันเลยนะ สวยๆเดิมๆกันเลยพี่ ดันคลมๆเลยนะหู คอดๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญชินราชเหรียญชินราชหลังนเรศวรวัดพระศรีนะ สองห้าหนึ่งห้าปีหนึ่งห้าเก่าๆสวยๆเลยนะพี่เนี่ย เห็นไหม ดูปลายนั้นชนขอบเลยนะพี่นะทะลุขอบเลยนะพี่นะ เก่าสวยๆเลยนะพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ เป็นเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งนะพี่ หลังพระนเรศวรหลังน้ำสิโดทก หน้าตาคมชัดกันเลยพี่เก่าๆเดิมๆเลยครับเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่เนาะ ดูนะพี่นะนี่ดูนะนี่ทะลุเลยนะตาเปล่ายังมองทะลุขอบสองเลยนะพี่นะ ซุ้มทะลุเลยนะพี่นะ ผมขอหกร้อยบาทพอพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ต่อคนหน้าใหญ่เลยนะพี่นะนี่ หลวงพ่อเนื่องหลวงพ่อเนืองวัดจุฬามณี เก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะสองห้าหนึ่งหนึ่ง หลังยันห้า สวยๆกันเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆกันเลย ดูด้วยตาเปล่าอีกหนึ่งรอบนะพี่นะนี่ ตาเปล่ายังคมชัดเลยนะพี่นะเห็นไหม ผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญจักรเพชร ท้าวมหาพรหมวัด ดอนยานนาวาปีศูนย์แปด เนื้อฝาบาทเนื้อทองฝาบาทสวยๆ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลย ดูนะคมชัดเลยนะ เป็นเหรียญที่สวยมากเลยนะครับพี่เหรียญที่สวยมากเลยนะเหรียญนี้นะ นี่ ไข่ปลาเต็มทุกเม็ดเลยนะเนี่ยเหรียญจักรเพชร เก่าๆเดิมๆนะฮะ สวยๆเดิมๆกันเลยพี่สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยเนาะ เหรียญจักรเพชร ท้าวมหาพรหมผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อดูล หลวงพ่อดูลวัด บูรพารามปีศูนย์แปด ไข่ปลาเต็มทุกเม็ดดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเส้นหน้าผากวิ่งนะฮะกาไหลทองสวยๆในเหรียญจะพิมพ์ว่าหลวงพ่อคูณ นะฮะ สวยๆเลยพี่เติมเลย เก่าๆเลยนะพี่นะหลวงพ่อดุล หรือหลวงพ่อครุน วัดบูรพารามปีศูนย์แปด เก่าๆสวยๆหูห่วงปิ้นๆกระไหลทองงามๆผิวเดิมๆดูนะฮะโอ้โหดูด้วยตาเปล่านี่จะสวยเลยนะพี่นะเนี่ย คมชัดเลยนะ ผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญ ปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรวัดละหารไร่ ปีหนึ่งเก้ากระไหลทอง สวยๆเลยเห็นไหม ปิดตาหลวงพ่อแก้วมีต่อโค้ดอยู่ตรงข้าง เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะครับสวยๆเดิมๆกันเลย นี่ฮะ กระไหลทองสวยๆเลยพี่ดูยันนะพี่นะ ยันคมชัดทุกตัวเลยพี่ นี่ถ้าดูด้วยตาเปล่าจะสวยมากเลยพี่ดูนะชัดๆเลยพี่ นี่เหรียญทองแบบอลามเลยนะพี่นะทองอลามกันเลยนะดูนิ้วมือครบๆเลยนะพี่นะนิ้วมือคมชัดมากเลยนะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลผมขอ หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะต่อมาเป็น เหรียญหลวงพ่อสุด เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีศูนย์หก หลังยันตะก้อ กาไหลทอง นะหน้าตาหลวงพ่อคมชัดนะมีขีดอยู่ที่หูนะพี่นะหูด้านซ้าย สวยๆเลยจมูกโด่งๆกันเลยนะพี่ดูนี่ จมูกโด่งๆเลยนะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง เป็นเส้นสองขอบวิ่งจรดคมๆมาเลยนะพี่นะ ขอบตัดสวยๆคมๆงามๆกันเลยปีศูนย์หกหลังยันตะก้อสวยๆเลยพี่ โอ้ห่วงปิ้นๆนะฮะ กระไหลทองงามๆกันเลยพี่กระไหลทองงามๆกันเลยนะพี่นะดูนะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ปีสองสี่หกเจ็ดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่ฮะสวยๆเลยพี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยนะ ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยดูยันนะฮะ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยครับผม ยันสี่ สองสี่หกเจ็ดเก่าๆสวยๆเลย นี่ เก่าๆสวยๆเลยครับพี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุข หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงสองสี่เก้าแปด เนื้อกาไหลทอง สวยๆเลยนะพี่นะนี่ หน้าตาหลวงพ่อนะคมชัดกันเลยพี่ ขอบตัดคมๆนะฮะนี่วัดตโนดหลวงสองสี่หกแปด โหในตัว เก่าๆสวยๆเลยพี่ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง นี่ ดูด้วยตาเปล่านะฮะ เก่าๆสวยๆนี่ผมขอหกร้อยบาทพี่ หกร้อยบาทต่อมามาปิดท้ายด้วย หลวงปู่แพ้วนะเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสน สองห้าสี่เจ็ด แดงต่อโค้ดนะพี่นะนี่ โค้ดผอพึ่ง เก่าๆสวยๆเลยพี่จมูกโด่งๆตาคมๆกันเลยนะพี่นะ จมูกโด่งๆตาคมๆขอบชัดๆกันเลย เป็นเหรียญพิเศษนะสอง แปดสิบสองปี เก่าๆสวยๆเลยใครมีไว้ปลอดภัยแน่นอนครับพี่นะ ปลอดภัยแน่นอนนะพี่นะ อ่า หลวงปู่แพ้ว เปาวโลนะผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจก่อนนะพี่นะถูกใจองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะครับตลอดเวลานะพี่นะ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยนะพี่นะหรือถ้าใครยังดูรูปไม่ชัดก็ทักไลน์ ไอ ดี ไลน์มาที่เบอร์นี้เลยนะครับผม มาดูรูปเพิ่มเติมกันได้นะฮะก่อนจะจากกันไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ